สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มื้อนี้แม่เฮ็ดหยังเนี่ย
สิคั่นส้มต้นหอมหรือผักบัว ให้มะลิตากล้างแล้วก็ตากไว้ให้มันเหี่ยว
จ้ะ คั้นส้มครับ คั้นส้ม ต้นหอม
อืม
อืม ตาก แม่ซื้อมาแล้วแม่ก็ตากไว้แม่นบ่แม่
ล้างก่อนแล้วก็ตากไว้
อ๋อล้างแล้วก็ตากไว้สัก
แต่บ่ทันได้ตัดอันนี้
เออ ให้มันเหี่ยว ให้มันยุบลงแม่นบ่แม่
แม่น
ส่วนผสมมีหยังแหน่แม่
เกลือชูรสข้าวเหนียวส่ำนี้
เกลือชูรสข้าวเหนียว
อืม
แค่นี้ครับ ข้าวเหนียวก็ประมาณปั้นหนึ่ง แล้วแม่
จ้ะ ตัดอันนี้ออกก่อน
ใส่เกลือบ่แม่
จ้ะมื้อนี้สิคั้นแบบบ่ใส่น้ำเข้ามา
อ๋อ มันมีแบบใส่น้ำเข้ามาพร้อม
อืมถ้าเกิดใส่น้ำเข้ามามันก็สิได้กินเร็วกว่ากันถ้าอันนี้
จ้ะอ๋อ
คั้นแบบบ่ใส่น้ำเข้ามา
แม่เกลือกาจั่งใด
อันนี้บ่ทันได้กาอันนี้สิคั้นให้มันยุบก่อน
อ๋อคั้น
แล้วสิล้างออก
อ๋อ คั้นให้มันยุบก่อน
แล้วก็จั่งสิไปอั่นคั้นปรุงอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้คั้นให้มันยุบก่อน
ครับ เบิ่งเลยครับวิธีการ โอ้ยแสบตา
อืมใส่ใจหอม
ฮะ
ใส่ตาหอม
หอมแสบตาเนอะเฮ้ย
อืม
คั้นส้มนี่เอาไปกินกับป่นกับแจ่วเด้อพี่น้อง เนาะ
อืม
ถ้าเฮ็ดเป็นก็ มีผักอิหยังก็เอาลองคั้นเบิ่ง คั้นส้มบ่บ่ยากนะครับ เดี๋ยวเบิ่งวิธีการคั้นของแม่ไป สิถ่ายให้ละเอียดเลย แต่ว่าแสบตาเนี่ย
แตกแล้ว
คั้นให้น้ำมันออกกันบ่เฮ้ย ให้มันยุบไปเรื่อยๆ โอ้ยแสบตา
คนคั้นบ่เท่าใดเด้ คั่นให้มันยุบ
น้ำตาแตกแล้วแม่ ไห้เฮ็ดหยังล่ะเฮ้ย
จ้ะ
แม่มะลิก็ไห้ไปนำคั้นไปนำครับพี่น้อง
อืม
โอ้ยตากล้องก็ไห้นำแม่คือกัน อ้า โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
พอ พอพอเอาน้ำสะอาดมาให้แหน่
น้ำสะอาด
เพื่อจะใส่ส้มผัก
นี่คือน้ำเย็นเลย
เออ
นะ
อืมก็ได้
โอ้ย
ตั้งไว้
โอ้ย แสบตา
แล้วแล้วละ
เอาเลย
เอาเลย
โอ้ย โอ้ยแสบตา
แล้วแล้ว
เนี่ย
เออ
อ่ะ เช็ดน้ำตาปะ
เช็ดเหงื่อพุ่น มันหนาใช่ไหม อืม พอน้ำมาอีกเลย
ไปเดี๋ยว
น้ำผุนน้ำน้ำมะลาง
อ๋ออันนี้น้ำล้างซื้อบ่
จ้ะ มันติดกันเท่ากับดึงกัน
อ่ะ น้ำตาแตกน้ำตาแตน อ๋อแม่กะ ล่างแล้วแม่กะสะเด็ดไว้
อืมล้างแล้วก็
ล่างออก
ล้างเสียออก
อืม
ล้างน้ำที่เราคั้นออก
จ้ะ จ้ะ
นะ
ยังก็แม่
อันนี้เราเอาไว้กินโดนได้เราบ่ได้ใส่น้ำเข้ามากินได้
อ๋อ
หกเจ็ดมื้อพู้นน่ะ
เออ ประมาณจักมือเป็นครับ
สองสามมื้อแต่ว่าใส่ใส่น้ำเข้ามาก็ สองมื้อก็เป็นแต่ว่าให้กินมันเบิดเร็วๆเพราะว่ามันเป็นเร็วมันสุ
อ๋อ จ้ะจ้ะมาเป็นเร็วเดี๋ยวมันสินะ
สูเร็ว
มันสิสุ
พอเทให้แหน่
อันนี้ เทหยังครับ
เทน้ำ
จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึง ฮะเดี๋ยวเทฮะ
เทเลยก็ระวังหกเด้อ
เออ โอ้ เทลงนี่เทไปนี่ก่อน
จ้ะ
เออ โอ้ อันนี้ สิปรุงรสเป็นบ่แม่
ปรุงรสด้วย
จ้ะ อ๋อข้าวคั่น ข้าวประมาณปั้นหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ข้าวเหนียว
พอแกง
เกลือ
เมื่อกับมันหนุ่ม เจ๊สิ
โอ้ยเสียตา
เจ๊ใส่มือ
อะไรวะ
พอพอ
อือฮึ
พอแล้ว
อันนี้อย่างไร ถิ่มลงนี่นะ
อืม เปิดปุ๊บชูรสให้เขาเลย
ผงนัวลงไปครับ
บ่ได้ใส่ข้าวพอประมาณนะบ่ถึงกับปั่นนะเรืออยู่ปั่นห้าบาท
อืม จ้ะ
แล้วแต่ผักเรา
แปะมึง รสชาติเป็นจั่งใดแม่เอาพอรสชาติเป็นจั่งใด
ปล่อยลอย
ฮะ
ปล่อยลอย บ่บ่เค็มบ่นัว
ปล่อยลอย จ้ะเออ
กลางๆเนี่ย
แล้วแล้ว
เดี๋ยวสิใส่กระปุก
แม่ก็ใส่กล่องเลย อืม แล้วใส่น้ำบ่เฮ้ย
จ้ะอันนี้ก็สิเติมน้ำสะอาดเราธรรมดา
อืมแม่ก็ใส่น้ำ น้ำสะอาดครับ ใส่ประมาณ
เพราะมันท่วมผัก
พอมันท่วมบ่แม่
จ้ะส่ำนี้
อืม
นี่ มัน
ปิดฝาไว้บัดนี้ติ
ฝาไว้สามมื้อ
สามมื้อ
ถ้ามันอากาศร้อนร้อนก็สองมื้อ
ถ้าอากาศร้อน จ้ะ เฮ็ดกินกับป่นกับแจ่วเนาะแม่เนาะปิดไว้ดีดี อย่าให้มันนั่นแม่นบ่
อืม
อืม โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ
ส้มผักบัว
ส้มผัก ผักบัวบ่
ต้นหอมอืม
ส้ม อ่าส้มผักบัวก็ได้
ต้นหอมนั่นแหละ
ต้นหอมบ่
จ้ะ ต้นหอม
ก็ส้มผักบัวนั่นล่ะบ้านเราดี
อ่าทุกคนเออ
เห็นบ่
ก็ ต้นหอม อันเขียนว่าผุดสมผักบัววงเล็บต้นหอม นะ
เออจ้ะ
โอเค
โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิ เดี๋ยวแม่มะลิสิพาไปเฮ็ดเมนูใด กะคอยติดตามนะครับ สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
จ้ะ